ชาดกนั่นก็คือเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ในชาติต่างๆ ก่อนที่จะประสูติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย ซึ่ง ในคลิปนี้นะคะเราจะมา เล่านิทานนะคะชาดก เรื่อง ทีฆีติโกศลชาดกนั่นเองนะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ทรงปรารภพระภิกษุชาวเมืองโกสัมพีกลุ่มหนึ่งทะเลาะกัน ตรัสห้ามก็ไม่เชื่อฟัง จึงได้ทรงนำเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์มาเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาลณเมืองพาราณสี ปกครองโดยพระเจ้าพรหมทัต มีไพร่พลเป็นจำนวนมาก มีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ พระเจ้าพรหมทัตหวังจะขยายอาณาเขตไปโจมตีเมืองของพระเจ้าทีฆีติแห่งแคว้นโกศล ฝ่ายพระเจ้าทีฆีติเมื่อทราบข่าวว่าจะถูกยึดเมือง จึงพาพระมเหสีปลอมพระองค์นี้ไปอยู่ในชนบท จนพระมเหสีทรงพระครรภ์ และประสูติพระราชโอรสนามว่า ทีฆาวุ เพื่อความปลอดภัยของพระราชโอรส พระเจ้าทีฆีติ จึงโปรดให้ทีฆาวุไปเรียนศิลปวิทยานอกเมืองพาราณสีจนสำเร็จการศึกษา ต่อมาพระเจ้าทีฆีติและพระมเหสี ถูกพระเจ้าพรหมทัตจับได้ ก่อนที่จะประหารชีวิตได้แห่รอบเมือง ในระหว่างทางพระเจ้าทีฆีตินั้นก็เห็น ทีฆาวุพระราชโอรสของตนเองแฝงตัวอยู่ในหมู่ประชาชน จึงได้พูดว่า เจ้า จงเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลาย ย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลย แต่ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ทีฆาวุเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวจึงคิดแค้นแทนพระราชบิดาและพระราชมารดา เมื่อพระเจ้าทีฆีติและพระมเหสีสิ้นพระชนม์ ทีฆาวุจึงแฝงตัวเข้าไปอยู่ในพระราชวังของพระเจ้าพรหมทัต ในฐานะนักดนตรีและได้เป็นคนสนิทของพระเจ้าพรหมทัต อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกล่าสัตว์ โดยมีทีฆาวุเป็นนายสารถีได้ขับรถพาพระเจ้าพรหมทัตหนีออกจากเหล่าอำมาตย์ และไปหยุดพักเหนื่อยในที่แห่งหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตทรงบรรทมหลับที่ตักของทีฆาวุ เมื่อได้โอกาสเหมาะ ทีฆาวุจึงชักดาบออกมาหวังจะปลงพระชนพระเจ้าพรหมทัต ผู้ที่สั่งประหารชีวิตพระราชบิดาและพระราชมารดาของตน แต่ทีฆาวุกลับนึกถึงพระราชดำรัสที่พระเจ้าทีฆีติได้ทรงสั่งเสียไว้ก่อนจะถูกประหารชีวิตว่า เจ้าจงเห็นแก่ยาว อย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลย แต่ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร จึงทำให้ทีฆาวุวางดาบไว้ที่เดิม แต่ก็ยกดาบวางดาบเช่นนี้อยู่3 ครั้ง พระเจ้าพรหมทัตสะดุ้งตื่นและลุกขึ้นนั่ง ตรัสว่าพระองค์ฝันว่าพระราชโอรสของพระเจ้าทีฆีติชักดาบจะฟันพระองค์ณที่ตรงนี้ ทันใดนั้น ทีฆาวุก็จับพระเจ้าพรหมทัตด้วยมือซ้าย ยกดาบด้วยมือขวา ประกาศตัวให้ทราบว่าตนเองนี่แหละ คือทีฆาวุกุมาร พระราชโอรสของพระเจ้าทีฆีติ ทันใดนั้นพระเจ้าพรหมทัตทรงหมอบลงแทบเท้าของทีฆาวุเพื่อขอชีวิต ทีฆาวุเองก็หมอบลงแทบเท้าพระบาทของพระเจ้าพรหมทัตเพื่อขอชีวิตเช่นกัน ทั้งพระเจ้าพรหมทัตและทีฆาวุต่างก็สัญญาว่าจะให้ชีวิตแก่กันและกัน หลังจากนั้นเมื่อกลับเข้าสู่เมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตทรงประกาศให้เหล่าอำมาตย์ทราบว่า ผู้นี้คือทีฆาวุ พระราชโอรสของพระเจ้าทีฆีติ ทีฆาวุเป็นผู้ให้ชีวิตพระองค์ จึงห้ามมิให้ผู้ใดทำร้าย แล้วสอบถามถึงโอวาทของพระเจ้าทีฆีติว่ามีความหมายอย่างไร ทีฆาวุจึงกราบทูลให้ทราบว่า เจ้าจงเห็นแก่ยาว หมายความว่า เจ้าอย่าได้จองเวรให้ยืดเยื้อ เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น หมายความว่า เจ้าอย่าแตกร้าวจากมิตรเร็วนัก เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลย แต่ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร หมายความว่า เมื่อพระราชบิดาและพระราชมารดาถูกพระองค์ประหารแล้ว ถ้าข้าพระองค์จะประหารพระองค์อีก คนอื่นๆก็จะประหารข้าพระองค์อีก จะมีการประหัตประหารกันอย่างนี้ไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นเวรย่อมระงับได้ เพราะไม่จองเวร พระเจ้าพรหมทัตทรงพอพระทัยยิ่งนัก จึงทรงยกพระราชธิดาให้อภิเษกสมรสกับทีฆาวุ และมอบพระราชสมบัติให้ปกครองสืบไป ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น และมีเรื่องกระทบกระทั่งกันก็ควรให้อภัยแก่กันและกัน เมื่อเราได้ฟังชาดกที่คุณครูเล่าไปเมื่อกี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่า ชาดกเรื่องนี้เนี่ย สอนให้รู้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนได้ดูจริงๆเนาะนักเรียนจะรู้ว่าเพราะเหตุใดทีฆาวุกุมารจึงไม่ทำร้ายพระเจ้าพรหมทัต ส่วนนี้เองนะคะคุณครูจะเอามาเป็นคำถามนี่แหละ ถ้านักเรียนได้ ฟังคุณครูจริงๆที่คุณครูเล่านะคะก็จะรู้ว่า ทีฆาวุ ตระหนักรู้ถึงอะไรบางอย่าง เขานึกถึงคำพูดอะไรขึ้นมาแล้วทำให้กลับใจ นะคะไม่ฆ่าพระเจ้าพรหมทัต นี่ก็จะเป็นคำถามเนาะเพราะเหตุใดทีฆาวุกุมารจึงไม่ทำร้ายพระเจ้าพรหมทัต เนาะแล้วเมื่อนักเรียนเขียนคำตอบแล้วนักเรียนก็ ส่งลงไปถ่ายรูป คำตอบในสมุดแล้วก็ส่งลงไปในอัลบั้มของตัวเองนะคะ คุณครูจะเข้าไปตรวจนะคะในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ